สวัสดีครับวันนี้เรามาสอนและอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของหย่องนะครับตัวนี้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของหย่องเชลโลหย่องเชลโลนะครับอาการที่มันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยถึงแม้เขาจะใช้ไม้คุณภาพสูงนะครับค่อนข้างดี ตัวนี้ แต่ว่าปัญหา ที่ผมเข้าใจก็คือช่างเนี่ยตัดผิดเกณฑ์ นะครับ มันจะมีเครื่องหมายตัวนี้อยู่ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาด้านนี้ไว้ด้านหน้าแต่ว่าช่างเขาไปตัดอย่างนี้เท่าที่เห็นที่ทำไมถึงเรารู้ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังก็คือช่างเขาจะตัดด้วยลักษณะของ ตรงนี้นะครับ ไปทางด้านนี้ ส่วนด้านนี้แฟลตไว้อันนี้ทำถูกต้องแต่ว่าเวลาเลือกเกณฑ์ไม้เนี่ยปกติแล้วเราจะเลือกไว้ด้านนี้ครับ นะถ้าเห็น เพราะว่าคนเล่นเนี่ยหันหน้ามาทางนี้แล้วมองลงมาเห็นแน่นอนถ้าเราไม่ดูตรงนี้เราจะใช้วิธีการสังเกตเสี้ยนตรง เสี้ยนของไม้ครับบริเวณด้านด้านข้างอันนี้คือ อูแบร์นะครับของอูแบร์ลัก เราจะเห็นว่ามันจะมีเสี้ยนไม้ที่เขาสังเกตด้านข้างกัน ได้ส่วนมากเราก็จะเอาด้านนี้ครับไว้ด้านหน้า แต่อันนี้ช่างเขาพิลึกนิดนึงครับ <laughs> เขาตัดแล้วเอาด้านนี้ไว้ด้านหลังมันก็เลยกลายเป็นลักษณะอย่างนี้อ่านมาทางนี้เพราะว่าตรงเนี้ย มันไม่มีทางที่จะหักแล้วลงมาอย่างนี้ได้แต่มันจะหักไปอย่างนี้แทน เนื่องจากทางนี้สูงกว่านะครับเขาใช้มือดันแล้วหักเปาะ ก็เป็นเพราะว่าความบางของหย่องปกติแล้วเนี่ย หย่องจะมี dimension อย่างที่บอกนะครับเวลาเราสอนอันนี้กรณีที่เราไปซื้อเชลโล high grade มีราคาสูงนะฮะ เราจะให้ดูว่ามุมของขาหย่องนั้นจะอยู่ที่ประมาณ อย่างตัวนี้เขาตัดไว้ที่ประมาณสิบนะครับสิบมิล แต่ว่าของ original เวลาทั่วไปที่หย่องมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักความหนาสักประมาณสิบสี่มิลซึ่ง ก็ต้องเอาออก เช่นเดิมครับเราก็จะคุยกันเรื่องของสเกลตรงนี้อีกตามเคย ปกติแล้วก็จะตัดให้ได้ประมาณ สิบจุดห้า มิลซึ่งช่างอาจจะทำ ถูก นะครับ สิบจุดห้า มิลคือตรงนี้ความหนาของขาหย่องด้านล่างส่วนปลายจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะครับตรงกลางก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า กับนะครับ สิบจุดห้า มิลถึง สิบเอ็ดจุดห้า มิลนั้นมันขึ้นอยู่กับการพิจารณาของช่างผู้ตัดหย่องนั่นเอง คนที่ตัดหย่องนั้นจะต้องเข้าใจว่าไม้เกรดนี้ของที่เขานำมาใช้เนี่ยมันของแท้หรือเปล่าก็ดูจากเป็นเมเปิลยุโรปนะครับแล้วก็การตัดตัวนี้แต่เพียงแต่เขาตัดบางไป อันนี้เราก็ใช้ของแท้เหมือนกันแต่บางครั้งเราเจอในท้องตลาดเป็นของปลอมแต่ไปปั๊มตาอย่างนี้ซึ่งลูกค้ารับรองว่าครั้งแรก คุณไม่สามารถดูออกได้แน่นอนไม่มีใครจะดูเป็นเช่นเอาหย่องอย่างนี้มานะครับยกตัวอย่าง อันนี้คือที่ผมอาการเดียวกันเหมือนกันหักแล้วผมซ่อมแล้วไปติดด้วยกาวแต่ไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะฮะ ก็คือหักตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการดูว่ามันเป็น European หรือเป็น Chinese Maple นะครับที่เราใช้กันเหหลงเจียง A เกตนะครับ เหหลงเจียงนี่คือทางตอนเหนือของประเทศจีนสูงสุดเขาก็มีป่าไม้เหมือนกันที่ใกล้ๆกับประเทศรัสเซียนะครับบางทีก็ จะเรียกว่าเป็นไม้จากทางรัสเซียก็ได้ ประมาณ สิบสาม สิบสี่ นะฮะถ้าผมตัดออกเดิมเขาเลยเนี่ยผมมั่นใจว่าช่างเหมือนจะ พยายามทำให้มันอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า นะครับ เราก็ใช้ตัวคาลิเปอร์นะครับมาตรฐาน เดี๋ยวคาลิเปอร์ของเราเนี่ยจะเป็นเครื่องมือวัดที่มาตรฐานหน่อย ซึ่งเขาจะต้องเอาไม้เนี่ยออกไปประมาณเยอะอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับที่ผมวาดไว้ อันนี้คือ สามจุดห้า มิล ตามยาว sound post เขา เดี๋ยวเราจะอาจจะต้องทำการขยับ sound post นิดหน่อย เพราะว่าเนื่องจากขาเนี่ยมันจะไม่วางไปที่ตำแหน่งเดิม ถ้าเห็นนะ มันจะแคบกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าเนื่องจากเป็นทรงเบลเยียม ผมสามารถใช้เครื่องมือ ตัวนี้ในการถ่างขาออกได้ครับ standard ก็จะถ่างออกไปประมาณสัก สอง มิล เวลาที่มีแรงกดของสายลงมาที่บริเวณ ด้านหน้าผากหย่องนะครับ มันก็จะทำให้ ตัวของขาเนี่ยแบะออกไป เพราะว่าแรงกดจากข้างบน เนื่องจากขาเขาสูงเนี่ย เราก็จะวัดออกไปให้ได้ประมาณสัก สอง มิล เป็นอย่างน้อยนะครับ เราจะวัดออกไปให้ได้ สอง มิล ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ผมจะดันขาไปให้ได้ สอง มิล เผื่อตอนที่มันมีแรงกดนะครับ อันนี้เผื่อไว้เลย นะครับ สอง มิลครึ่ง ประมาณนี้ เพื่อเวลาที่มีแรงกดของขาก็จะแบะออกไปนิดนึง นะครับ แล้วเราก็จะทำได้พอดี ครับหลังจากที่ผ่านไป สอง ชั่วโมงนะครับในการตัดหย่อง เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เราก็จะเห็นสภาพหย่องที่เป็นสภาพใหม่ โดยการวัด dimension ดั้งเดิมจากของเก่า แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือลูกค้าที่เล่นเนี่ยบอกว่าเขากดสายไม่ค่อยลง ก็เลยมาวัดดูนะครับด้วยความสูงเก่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีความสูงมาก แต่ตอนนี้คือความสูงอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสอง ที่ผมเผื่อไว้ standard สามารถลงไปต่ำมากกว่านี้ได้ แต่ว่าเราจะทำที่ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เราจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ซึ่งผู้เล่นจะเล่นได้อย่างสบายใจมากเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวลองฟังเสียงของเชลโลตัวนี้ดูนะครับ หลังจากที่ผ่านไป สอง ชั่วโมงนะครับ เราทำการตัดแต่งหย่องให้ใหม่นะครับ แล้วเราก็แนะนำให้ลูกค้าเราเนี่ยใช้สายเปลี่ยนใหม่ด้วย อันนี้คือสายเก่าที่เขาใช้มา เจ็ด ปีแล้ว บางครั้งมันไม่ขาด แต่ว่าสิ่งที่มันหายไปจากสายที่มันเป็น คุณภาพเก่าเนี่ยนะก็คือ Harmonic Series ต่างๆ มันออกไม่เต็มที่ แต่บางคนที่ไม่ใช่นักดนตรีอาชีพก็จะไม่ทราบเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ก็คิดว่าไม่ขาดก็เล่นไปเรื่อย คือมันจะคล้ายๆลักษณะเหมือนกับยางรถยนต์นะฮะเวลาที่เราใช้มันนานๆคือมันจะเริ่มตาย ความยืดหยุ่นจะไม่มีก็จะแข็งทำให้เรากดยากแล้วก็ Harmonic Series ไม่มี Overtone ไม่มีเสียง Harmonic Series ออกมา อย่างเช่นตัวนี้เราเปลี่ยนสายใหม่นะลองฟังเสียงดู นะ Harmonic ของสายตัวนี้ ออกมาคางเลย นะ Harmonic Overtone บางครั้งเราเรียก Overtone แต่จริงๆมันคือ Harmonic Series ที่มันเปล่งออกมา ก็ทดสอบแล้วนะครับว่า action ต่างๆ ก็เล่นได้ข้ามสายไม่มีปัญหา เพราะว่า action ของเชลโลก็ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะครับ เราก็ทำการปรับแต่งแล้ว อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe บริเวณด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานอันดับต่อไป